ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็สดนะครับจากทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะฮะตอนนี้มาประจำอยู่ที่ศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ก็วันนี้เพิ่งได้มีโอกาสได้แกะลังนะครับสอบของส่งมาหลายวันแล้วนะฮะ แต่ว่ามัวแต่สนุกสนานสงกรานต์อยู่นะครับ มาเที่ยวที่บ้านนะฮะ วันนี้ก็เลยเอา พี เอ เก้าร้อยนะฮะออกมานะครับ ให้ กับทาง เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม สำหรับ พี เอ เก้าร้อย ตัวนี้ก็สภาพ เก้าสิบ นะครับ สมบูรณ์นะครับ เดิมๆนะฮะสวยงาม นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเอา พี เอ เก้าร้อย ไว้ครอบครองนะครับ ที่เล่นได้สอง sequence นะครับ ลักษณะเด่นของเขาเล่นได้สอง sequence แล้วก็สามารถที่จะมีระบบไมค์เสียบร้องได้นะครับ มีเอฟเฟกต์มากมายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะร้องเพลงได้สอง sequence พร้อมกันนะครับอันนี้แล้วก็ลงแซมลงเสียงลงจังหวะให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ท่านใดอยากจะเอาไว้ใช้นะครับสำหรับก๊อก พี เอ เก้าร้อย ตัวนี้สนนราคาที่ สามหมื่น นิดๆนะครับ สามหมื่น นิดๆนะฮะไม่แพงครับพร้อมส่งนะครับ มีกระเป๋าใส่ให้นะฮะ สนใจก็กิ้งกลางมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ คนรักดนตรี พร้อมนำเสนอความสุขความสำราญมอบให้ไว้ทุกท่านไปไว้ใช้นะครับ ร้องเพลงนะครับ เล่นคาราโอเกะก็ได้นะฮะตัวนี้แล้วก็จะร้องสด นะครับ คอลูกทุ่งคอมโบนะครับ จะนิยมใช้มากนะครับในภาคกลางกับภาคเหนือนะฮะสำหรับก๊อก พี เอ เก้าร้อย ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์นะครับผม ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ บอกไว้เลยครับว่าสุดยอดนะครับ นะฮะเราจะเอาแบบไหนได้หมดนะฮะผมนี่ครับ นี่ เสียงดีครับ ภาพสวยนะครับเดิมๆครับ นะฮะ กิ่งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ เสียงแซมจังหวะชุดกองอะไรลงให้ครบหมดนะฮะ เอาไปทำงานใช้เล่นหาเงินหาทองได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ กิ่งกลางมาครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ กับก๊อก พี เอ เก้าร้อย นะครับ